พี่มีอะไรอยากจะบอกอีกหลายอย่างพี่จะพูดให้กระจ่างเพราะงั้นน้องตั้งใจฟังพี่ไม่คนข้างรักคือแบบว่าน้องไม่คนน่ารักก็ไม่รู้จะให้บอกยังไงก็เอาเป็นว่าแก้มน้องหน้าฟาดแววตาของน้องก็คือน่ารักรอยยิ้มของน้องก็โคตรน่ารักไม่ต้องถามว่าพี่เป็นอะไรพี่บอกได้เลยว่าพี่บ้าครับ
อยู่ไหนวะเสียงผีเปล่าเนี่ย
หึ เสียงมันอยู่ไหนอะ
ข้างบน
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 เอ้า
โอ้โห
แล้วมึงขับอะไรมานั่นน่ะ
ลงมาว่าพี่ข้างบนเนี่ย
ลงมา
ลงมาลงมาโอ้ขอโทษขอโทษอ่ะตบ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 
เอา <laughs> นี่ก็ตบอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
ยกเวทดีกว่า
อยากวิ่งอะพี่อุ้ย
เฮ้ย ฮะ อะไรพี่
ไม่มีอะไรน้องไม่มีอะไรผมพูดตรงๆเลยนะแบบว่า ไม่ได้พิมพ์ในแชทไงในแชทผมอาจจะมีแบบ มีหยอดมีอะไรบ้างแต่ผมพูดตรงๆว่าผมชอบพี่จริงๆว่ะ ไปดีกว่าหมูเฮา
เอ
เรามาฟิต้เนสกันก่อนไปเตะบอลดีกว่า
ย ไปดิไปดิโอ้
ไปโอ้โห
ขึ้น เฮ้ยนี่
ใครมาจอดขวางเนี่ย
โอ้
ฟิตเนสอะไรวะเนี่ยที่จอดมีแค่นี้ ไม่ได้แล้วว่ะ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
น้องๆ ไป
<coughs> คิดเหมือนกันใช่ไหมไป
เอารถพวกมันนั่นแหละ ไป
คนละคัน ไปเลย
โอ้โห
นี่เราก็จอดรถเรา
โยนเหรอ
อันไหนรถกูวะอันไหนรถกูอ่ะ
ดีๆโยนไปเลยมันไม่ใช่รถเราน้อง
อันนี้รถกู
แต่วางให้เขาหน่อยก็ได้
เฮ้ตะกร้าซ้อนตะกร้าเลย
ซ้อนอย่างนี้ไปเลยไอ้นี่ขโมยมาที่ไอ้นี่ป่ะเนี่ยที่เซ็นทรัลป่ะเนี่ยไปขโมยเขามาหรือเปล่าเนี่ย
เออ เออ
ใช่พี่เห็นมันขี่ได้ผมก็เอาเลย
ถูก ไม่คือรถดีๆมีก็ไม่มานะ
แต่
เออพี่ก็เหมือนกันแหละพี่ก็เอาเขามา
อ๋ออ๋อ
นี่กูขโมยสวนสนุกมาเลยนี่รถเนี่ย
พี่มันไม่เหมือนสนุกพี่ขโมยงานวัดมาปะเนี่ย
เออว่ะ ไม่งานวัดอยู่ที่บ้านอีกอันนึงขโมยมา
มันคงกันไม่ขึ้นเลย
อ๋อ
2 อัน
โอเคฮะอะไรพี่
ฮะเอ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูโดนตำรวจจับอีก
ตำรวจไม่จับพี่ได้ไงเนี่ย
กูรอดมาได้ไงเก่ง
เออ
อ๋อเก่งพี่เออ
แต่ว่าเรานัดกัน 3 คนไม่ใช่เหรอวะเอ้ย4 คนดิทำไมเรามากัน
หนึ่ง
สี่ดิ
3อ่ะ
หนึ่งสองสามเออคันหนึ่ง
เออ
ไอ้
มาสี่กับสามมาเนี่ย
ไอ้ตัง
สตางค์ไง
เออทางมันไทยไปไหน
ไปไหนวะ มันหลุดออก
เอา
พี
โคจรไปไหนวะ
่
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเสียงผีเปล่าเนี่ย
หึ เสียงมันอยู่ไหน
ข้างบน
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 เอ้า
โอ้โห
แล้วมึงขับอะไรมานั่นน่ะ
ลงมาว่าพี่ข้างบนเนี่ย
ลงมา
ลงมาลงมา
เดี๋ยวพี่
ลงอยู่
มันขับมาไงก่อน
นั่นดิ
เออ
เอา ไอ้ยี่เดี๋ยวนะกูว่าพวกเราแปลกนะรถเนี่ยแม่งแปลกกว่าเราอีกเนี่ย
เออ
มาเหนือ
แต่งตัวก็แปลกมึงแต่งอะไรมา
ที่แปลกกว่านั้นคือมึงแต่งตัวอะไรมาเนี่ยน้องมึงอ่านอะไรกลุ่มมาหรือเปล่าเนี่ยเขามาฟิตเนสเขาไม่ได้มาลบ
เอ้าชุดทหารเลยพี่ เอ้าก็ ไม่รู้อ่ะเพิ่งออกงานเมื่อกี้เลยเนี่ย
อ๋อมันเป็นทหารอ๋อแต่มันคง
อ๋อ
รู้แล้วแหละว่าชุดมันต้องเป็นยังไงเราใส่ชุดบอลมาไงเราต้องไปฟิตเนสกันเอ้ยถอดชุดดิน้อง
อ๋อ
เลิกเป็นทหารได้แล้ว
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเล่นบอลต่อไงเล่นเสร็จเนี่ย
ต่อเหรอพี่
เออไปไปไปไหนถอดถอดถอดแล้ว
ถู ก ถอดเลยเหรอ
ทอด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 
ฮะ
นี่ฮะ
เอ๊ะ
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 แม่งมีแต่อะไรแต่พีคในพีคเนาะตั้งแต่แม่งขับไอ้นี่มาใส่ชุดเกราะแล้วมันอะไรเนี่ยน้องมึงอ่านอะไรกลุ่มหรือเปล่า
เอ้า
เออ
ผมเพิ่งทำความสะอาดมาเนี่ย
ทำความสะอาดอ๋อไปทำให้นาย
ใช่
รับจ็อบเสริม
ใช่พี่ยังเสียว
อืม
โอ้
อยู่เลย
ยังสิฮะ
ฮะ ฮะ
แต่ว่าช่างมันเราออกกำลังกายได้ชุดนี้ก็ออกกำลังกายได้น้องไม่มีปัญหาไป
ใช่พี่
เอาไปออกกำลังกายกันดีกว่า
ไอ้เชี่ย มาเหนือ
มาเหนือ
ต้องเตะบอลไงเนี่ย
แล้วกูจะเหลืออะไรเนี่ยแม่งมาเหนือเนี่ย
มันเตะได้พี่
เตะบอลไงวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
หึ
ทุกคนเห็นเบอร์7นั่นไหม
ไหน
ไหน
เบอร์
นั่นมัน
อุ้ย
7ไหนอะ
เสื้อทีมเราไม่ใช่เหรอวะ แสดงว่ามันก็ต้องเป็นน้องเราหรือเพื่อนเราสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นดิ
ไอ้เชี่ยเบอร์คุณทรงคุณ
อย่าบอกนะ
เบอร์7อย่างนี้
ใช่เลย
ทรงฮึงมินป่ะเนี่ย
อืม
แล้วมาดู
อ่าขอโทษนะครับขอโทษนะครับคุณก้มก้มนะครับก้มนะครับก้มนะครับ ก้มนะก้มนะ
โอ้ย
โอ้
เอา
เสียงดัง
คนลั่นคนลั่น
มึงตบกูทำไมเนี่ย
โทษโทษโทษ
เฮ้ยทำไมคุณมีเสื้อบอลเหมือนเราเลย
<chuckles>
คุณนักเตะเหรอ
เออตั้งแต่แบบ
ไม่เอ็กมึงจำไม่ได้เพื่อนไอ้ยีนไง
ที่ไหนกัน เออลืมอ่ะเพื่อนกูเนี่ยน้อง
อ้าว
เพิ่งเข้าทีมมาไง
เออพอทีมา
อ๋อเออผมอาจจะไม่ได้เห็นหน้าด้วยเออผมขอโทษผมขอโทษอ่ะตบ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 
เอา ให้กูตบอ่ะ
<laughs> โอ้โห
อุ้ย อันนี้ยังแบบพอแบบซอฟๆไอ้เมื่อกี้เนี่ยดิ
ลั่นลั่น
โอ้ย ลั่นแจ้เลย
เป็นคลีเป็นคลี
อันนั้นหมั่นไส้จริงอันนั้นหมั่นไส้
เออทำไมมึงตบน้องเบากว่ากูวะ
ติดขี้เลย
อ่ะไม่ไม่ในมึงอันนี้มึง request ไง
เออ
อ๋อ
โอ้โห
เออแต่
แต่ของมึงส่วนตัว
อ๋อ
<laughs> โอ้โห
เรื่องส่วนตัวแค้นกัน
โอ้ยรักกันดีนะเนี่ย
เออ
เก็บเก็บ
เดี๋ยวกลับบ้านมาเจอกัน
แต่ช่างก่อนเรามาออกกำลังกายก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปเตะบอลกันไงช่วงบ่าย
เออใช่ใช่ใช่
ใช่พี่
ๆมา
เด็ก
เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่จะไปข้างบนมีใครจะไปข้างบนบ้าง
ผมอยู่ข้างล่างครับพี่
อืม
อยู่ข้างล่างอ่ะ
เออเดี๋ยวผมอยู่
ต่อย
เล่นลู่วิ่ง
ข้างล่างดีกว่า
มวยดีกว่าเออผมอยู่ต่อยมวยดีกว่า
ข้างบนก็มีลู่วิ่งนะมีเนี่ยเวทเนี่ยเห็นเขาว่าที่นี่มันเป็น
เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นไปด้วย
ฟิตเนสแบบปิดไง
ไปข้างบนได้ไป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 
มันเลยคนเลยน้อย ไป
โอ้ดีกว่า
สตางค์น้องโชว์ดิยกเวทอะไรอย่างเงี้ยเป็น
บนบ้าง
ไปพี่
ทหารมาน้อง
เอ้ย
ยกเวท
เออ
ไหนอะเอาละเลย
เฮ้ยมันมาว่ะ
ฮึบฮึบ
อึ๊บ
ฮึบ
ฮึบ
ฮึบอ้าวไม่จับด้วยไม่จับ
อึ๊บ
ฮึบ
กูไม่จับกูไม่ช่วย
โอ้ยโทษทีน้อง
ไม่ไม่ไม่พี่กระแสจิตกระแสจิต
กระแสจิต
อ๋อ
ไม่พี่เดี๋ยวผมโชว์ท่าผีเสื้อสยายปีก
ผีเสื้อสยาปีกเป็นไงวะ
อึ๊บ อึ๊บ ไม่ขึ้น
คาดหวังอะไรกับมันอยู่วะเนี่ย
เออ
ใช่
แบบไปพี่ยกเวทดีกว่า
อยากวิ่งอะพี่อุ้ย
เฮ้ย ฮะ อะไรพี่
ไม่มีอะไรน้องไม่มีอะไรพี่อยากวิ่งเฉยๆพวกเองไปยกเวทข้างๆนี่ก็ได้น่ะ
เอาไม่มี อ่า
พี่อยากวิ่งไงพี่ขอก่อนพี่ขอจองที่วิ่งนี่ก่อน
อ่าก็ได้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  ว่าโอเคพี่โอเค มึงยกดิ
พี่เวมันติดกาวเหรอวะ
นั่นดิ
<coughs> โทษนะครับคือว่า น้องครับพี่ครับ
ค่ะ
อ๋อผมอยากถามว่าอันนี้มันเปิดยังไงเหรอครับผมเพิ่งมาครั้งแรกอะครับ
อ๋อเออเดี๋ยวกดตรงนี้นะนี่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 เลย
อ๋อ อ๋อนี่คือพี่มาทุกวันเลยเหรอครับหรือว่า
อืมใช่ใช่ใช่ก็ตลอดนะอยู่มาตลอดอยู่ตลอดเนี่ย
หรือว่าพี่เป็นเจ้าของที่นี่หรือว่าเป็นแค่ลูกค้าเฉย
แล้วก็ลูกค้านี่แหละ
ๆโอ้แต่มันไกลนะฟิตเนสที่เนี่ยแล้วพี่มายังไงอ่ะขับรถมาเหรอ
พี่ก็ พี่ก็มาของพี่อ่ะอืม
เอาพี่มาเอาพี่ก็มาพี่เอาโอเคงั้นผมไม่ถามก็ได้แต่ว่า มันผมไม่รู้ว่ามันเปิดแล้วมันต้องทำยังไงต่ออ่ะพี่เอ้ยมันยังนิ่งอยู่เลยนี่
เปิดเปิดอ่ะพอเปิดเราก็เลือกเวลาตั้งเวลาเวลาอยากประมาณไหนกี่กิโลเมตรต่อเท่าไหร่อะไรยังไงก็กดไปเสร็จแล้วสตาร์ทแล้วมันก็จะเลื่อนเท่าไหร่
อ๋ออันนี้พี่ยังดูแบบยังดูเหมือนวัยรุ่นอยู่เลยนะพี่เรียนอยู่เปล่าอ่ะหรือว่าไม่ได้เรียนแล้ว
อืม เพิ่งจบเลยเพิ่งจบเพิ่งจบ
เพิ่งจบเหรออยู่แถวแถวนี้ป่ะที่อยู่ในตัวเมืองที่ไม่ได้
อืม
ตัวเมืองที่ตรงไปประมาณเลี้ยวซ้ายเข้าตัวเมืองอะพี่อยู่แถวนั้นหรือเปล่า
ก็ใกล้ๆนี่แหละ
อ๋อผมไม่เคยเห็นพี่เลยอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหคนในเมืองก็อาจจะเยอะหรือเปล่า
ไม่โอ้โหผมรู้จักคนในเมืองแทบทุกคน
อ๋อพี่ introvert อ่ะ
อ๋อ introvert
อืม
พี่อ๋อพี่ไม่มีเพื่อนเหรอ
ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมี
เฮ้ยผมเป็นเพื่อนให้พี่ได้นะ งั้นผมขอไลน์ก่อนเลย
อืม
ขอไลน์ขอ IG พี่ก่อนเลยเอา
อ่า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  อ่า
make friend กันไง make friend กันพี่ชื่ออะไรอ่ะ
อ่าได้ พี่ชื่อหมายพี่ชื่อหมาย
อ๋อชื่อไมค์
แล้วเราล่ะ
อ๋อชื่อดีมครับผมชื่อดีม
อ๋อ
ไมค์นี่ที่เป็นไมค์แบบว่าไมค์แบบ
โอเค
baby ไมค์อย่างนี้เหรอหรือว่า
ไม่ไม่ไม่แบบ ไม่เฉยอ่ะก็ไม่ใช่
อ๋อครับอุ้ยใช้โทรศัพท์รุ่นเดียวกันเลยนี่
อืม บังเอิญเนาะ
โอ้ โอ้ไม่มีแฟนซะด้วย
อ๋อ อ่า
งั้นถ้าผมแบบว่าคุยกับพี่อย่างนี้ได้ไหมคือแบบพี่ตรงสเปคผมเลยอ่ะผมไม่เคยเจอผู้หญิงแบบรักแรกพบอย่างนี้มาก่อนเลยนะ
อืม
แม่เข้าทางเลยเขาไม่มีแฟนเนี่ย
แบบ
เออใช่พี่เข้าทางเลย
มีคนจีบสาว
ไม่ได้จะจีบกูจะวิ่งกูไม่รู้เปิดยังไง
แหม
มันไอ้นี่เพิ่งมาฟิตเนส
ถึงว่า
ใช่เหรอ
ทำไมให้ผมไปยกเวท
คิมิโนโตะ
อุ้ย
เปิด
ไป
ไม่มีแฟนด้วย
แก้เขินหรือเปล่า
เออ
กู
อ่า
แหม
เป็นนัก
อันนี้คือน้องๆผมเองครับใช่
น้อย
มาฟิตเนสด้วยกันเห็นว่าที่นี่เป็นแบบปิดไงก็เลยมา
อ๋อ
สวัสดีครับ
พากันมา
มัน นี่ด้วยเหรอ
อ่าใช่ครับเป็นน้องเล็กสุดเลยในกลุ่ม
ใช่ครับ
ไม่ทำอะไรมาทำไมแต่งตัวแบบนี้เนี่ย
ผมเป็นทหารครับ
พูดอย่างนั้นเขาคงเชื่อ
หาร
ชอบเชื่อ
เขาคงเชื่อ
ว่าแต่พี่ชอบพวกแบบว่าแมวอะไรอย่างงี้ไหมแมวหมาหรือสัตว์อะไรพวกนี้
ไม่ชอบปลา
ปลาอุ้ยคือผมเห็นในเน็ตอะในเพจเหมือนเขาบอกว่ามันมีสวนสัตว์แถวเนี้ยที่เขาบอกว่าเข้าถ้าเกิดไปเป็นคู่อะจะเข้าฟรีนะ พี่สนใจไปกับผมไหมไปดู
เฮ้ย
แหมเป้าหมายชัดเจนซะด้วย
สวนน้ำปลาอะไรอย่างงี้
จีบแม่ง
ไป
อื
อืม
ด้วยกันอะไรอย่างงี้
ม มีเพนกวินไหม
รับชวนไปด้วยกัน
มีพี่อุ้ยจำได้ว่าผมไปตอนเด็กๆมีนะ
มีเหรอ
ไปกับผมไหมล่ะ
ไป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 
เฮ้ย เขาไปว่ะ พวกมึงไม่ต้องไปนะอยู่กันแค่นี้แหละไปกับพี่เขาสอง
โอ้ บ่อยมากเลย
เฮ้ย
คน
ผมก็ต้องไปผมต้องไปผมต้องไปด้วยจะไปด้วยยังไงก็ตามผมก็จะไปด้วย
เออ
มึงเข้าใจไหม
เฮ้ยผมไป
เออ
ผู้หญิงจีบเขาอยู่เนี่ยมึงเห็นไหม
ด้วยผมไปด้วย
เฮ้ย
ไม่พี่มันก็ต้องแบบสอด
ทำไมพี่ทิ้งพวกน้องอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่
ส่องกันบ้างดิ
ไม่ให้ไปไม่ถ้าพี่
ไม่ได้
ใช่ใช่
ไม่ไปถ้าพี่ไปผมก็ต้องไป
ไม่เราอยู่กันบ่อยแล้วเบื่อหน้าแล้วพักสักวัน
ได้พี่ เพื่ออะไร
เฮ้ย
หนึ่ง
เดี๋ยวผมไปศัลยกรรม
ผมต้องไปดิ
ไป
ให้
แยกย้ายกันไปเติบโตพวกมึงไม่มีแฟนกันเลยหรือไง
ด้วยไปด้วย
ไอ้ก่อนมาด้วยแต่แบบโอ้ไปเถอะน้องไปเถอะ
ไม่มี เออ
พอใจแบบยิงเนี่ยโอ้โหมึงไม่ต้องมาเลยน้องเดี๋ยว
เออ
นานๆจะมี
เร็ว
พี่ไปเอง
ไงนานๆพี่จะมีให้พี่หน่อยนะวันหนึ่ง
อืม
อื
อื
อืม
ม
ม
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้
พี่ใครเป็นคนชวนมาฟิตเนสก็พี่
ครับ
แล้วพี่จะไปกับสาวทิ้งว่าผมไปฟิตเนสเนี่ย
เออ
กาทอง
เออ
โอ้โห
กูมาละ
อ่า
เออก็ได้ก็ได้ไปด้วยกันหมดนี่แหละ
อ่า
เออมันต้องอย่างนี้ดิ
เอ
แม่ง
ไป let's go
อ สวยเลยสวยสวยสวย
ปลิงจริงๆเลยพวกมึงนี่
อยู่ตรงนี้ดีวะ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
พี่แต่ผมอยากจะบอก เรามารถ แต่ละคันนี่
เอ้ย
แล้วเขาจะไปไง
อ๋อไม่มันสุดสัปดาห์นี้อันนี้เราแค่แบบไอ้นี่ก่อนไง
อ่า
อ๋อนัดนัด
แล้วทำไมเอามอไซค์กันมาเหรอคือมันไม่พอเหรอ
ใช่อ๋อผมขับ BM มาครับพี่ผม
ใช่ใช่ อุ้ย
เอานั่งวินมาครับนั่งวินมา
BM
BMX กันดิ
ขับ BM มา
BM
อ๋อ
ให้ผมไปส่งที่บ้านได้นะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
BM ขโมยงานวัดซะด้วย
อืม
ไปได้แล้วไป
ฮะ
โอ้ย
หมดเลยไป
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยอะไรวะ
โอ้ยโอ้แม่
โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยพี่โอ้
เออคนเขาจะคุยกัน
ตบแก้เขินปะเนี่ย
โอ้โห
เอ็มงานวัด
งั้นเดี๋ยวเอาไปนว่าเดี๋ยวผมจะทักไปนัดพี่อีกทีนึงใน IG แล้วกันนะว่ายังไงเวลาไหน
อ่าได้
งั้นพี่สอนผมอีกทีได้ไหมผมลืมหมดแล้ว มันเครื่องมันดับแล้วเนี่ยอ่ะอีก
อ่าอ่าอ่า
จะเปิดไม่ได้อีกเหรอ
ทีนึง
เออ
ว่าตรงนี้ก็โอเคนะ
อืม
คิดว่า
อืมใช่พี่ใช่ใช่ใช่
ก็ว่านะ
มึง
ก็ว่างั้นนะ
คิดว่ามันกินอะไรวะ
น่
อืม
กินเนื้อ
า
กินพืช
ไม่พี่ผมว่ากินกล้วย
เนื้อ
อืม
ฮะ
มันไม่ใช่ลิงน้อง
อุ้ย
ซันเซ็ต
ทุก
ไม่
ซันเซ็ต
มันไม่ใช่ลิง
คน น้องๆ
ครับ
อืม
ครับ
วะ
พี่ว่า พี่ผู้หญิงคนนั้นเขาบิดพี่แล้วว่ะ
ใช่เออ
วะ
สวนสัตว์จะปิดแล้วนะเว้ยยังไม่มาสักทีเลยเนี่ยเฮ้ย
โอ้ย
ก็นั่นน่ะดิผมถ่ายหลายรอบแล้ว
ก็อาจจะมาเตรียมตัวนายก็ได้
อุ้ย มาแล้ว
เขามาเขาไม่ได้บิด
แหม แหมแล้วจะทิ้งน้องเลยดิโอ้ทิ้งน้องเลย
โอ้
โอ
ย
รถ้ติดหรือเปล่าพี่มันมีตรงไหนหรือเปล่า
อ๋อนี่ ที่แวะเอาอันนี้มาจะกะว่าจะเอามากินอ่ะแต่นั่นแหละมันคิวช้าอะซื้อมาเผื่อด้วย
โอ้ยขอบคุณมากครับ
โอ้โหเสียวเอาเอา
เอา กิน
เฮ้ยอย่าไปแย่งที่ของเด็ดเขาเอ้ยเดี๋ยวก็ก้ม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 
อันนี้จาก
เออเออ
ฟิตเนสอ่ะ
ก้มก้มอืม
โอ้ยโมงหด
เฮ้ยตบอะไรกันเนี่ยเขากำลังสวีทวิวกันอยู่เนี่ย
อ๋อ
เออ
ขอโทษขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ
งั้นเราไปเดินดูเลยไหมเพราะว่าเดี๋ยวสวนสัตว์จะปิดเอา เราแยกกันไปเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่ไปกับพี่ไมค์แล้ว
ได้ เฮ้ย
โอ้โห
พวกมึงก็ไปไหนของพวกมึงเลย
เฮ้ย
ทุกท่านครับสวนสัตว์ใกล้จะปิดแล้วนะครับ
เฮ้ยมึงใครเนี่ย
เอา
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงใกล้จะปิดแล้วนะครับ
อ่ะ
อ้าว
เอางั้นเหรอ
ครับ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 
มีที่ไหนอยากไปเป็นพิเศษไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวใกล้ปิดแล้วทางนี้
อ๋อ
เออ
เพนกวินเพนกวินเพนกวิน
อ๋ออยากไปชมเพนกวินใช่ไหมครับแป๊บนึงนะ
ใช่ครับ
เอาครับหัวหน้าโอเค ครับครับผมโอเคครับเดี๋ยวชุดนี้เสร็จก็เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
เอาคุยกับใครครับเนี่ย
ครับผม เอาคุยกับหัวหน้าครับคุยกับหัวหน้า
อ๋อหัวหน้าชื่ออะไรฮะ
อ๋อ ชื่อเฮียไม่รู้ไปก่อน
โอเคฮะ
อ่าอ่า
มึงตัวไหนเงินเดือนแน่นี้
โอ้
เชิญอย่างนี้ครับเชิญอย่างนี้
ร้อนร้อนพี่ร้อนหรือเปล่าครับ
เฮ้ยถ้าร้อนต้องเอาร่มไปครับ
นิดหน่อยอ่ะ
สตังค์ถูกต้องมันต้องจังซี่พี่ถือเองไป
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหแล้วเขาถือจริง
สภาพมึง
ไม่มันล่มมันสั้นไง
อ๋อ
อ๋อ
อืม
เชิญอย่างนี้ครับใกล้ถึงแล้วครับ
ไหนเพนกวินเฮ้ยเราก็ดูแล้วนี่หว่า
อืม
ใช่ไหมเราดูยัง
เฮ้ยดอกไม้สวยวะพี่
เหมือนจะยังนะ
เออดอกไม้อะไรเขาดูเพนกวิน
เขามาดูสัตว์น้อง
เออ
ทางนี้แหละครับนี่ครับ
อืม
นี่ไงที่พี่อยากดู
อุ้ย
มีตัวเดียวฮะ
เพนกวิน อุ้ยมีหลายตัวเลยน้องเนี่ยมีตัวเล็กด้วยน่ะ
มี ครับมีข้างในอีกครับ
อุ้ยถ่ายรูปหน่อย
มีไข่เพนกวินด้วย
เฮ้ย
โอ้ มีถ่ายรูปถ่ายรูป
ยีราฟน่ารักจังเลยอะ
มีอะไรติดต่อได้นะครับผมอยู่ทางซ้ายมือทางนี้นะครับ
เอ้ย อ๋ อได้ครับได้ครับพี่ขอบคุณครับ
โอเคครับ ผมครับ
เอ็กถ่ายรูปให้พี่กับพี่ไมค์เขาหน่อยสิ
ได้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  นี่ถ่ายกับเพนกวินเลยมา
ไม่เอาโทรศัพท์เอาโทรศัพท์เอาโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์ไว้มา
คือลงแล้วแท็กพี่เลยได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้
ถามงี้ดีกว่า
อ่าได้ได้
ทำให้
เฮ้
ได้ได้
ย มาถ่ายดีๆนะเว้ยน้องพี่มั่นใจเองที่สุดในโลกแล้ว
มา ได้ได้ได้ เฮ้ยบัตรเพนกวินเฮ้ยข้างหลังอะเฮ้ย
โอ้โทษโทษโทษ
เอ้ยถ่ายด้วยกันไปเลย
โอเค หนึ่งสองสามแชะ
เฮ้
โอเค
ย
โอ้ย
คือ ไปดูไปดูไปดูเป็นไง
โอ้ยแจ๋วน้องแจ๋วแจ๋วแจ๋วผมแท็กพี่ได้ใช่ไหมเนี่ย
เป็นไงบอกแล้ว ได
ได้้
ได้แน่นะ
ถ้าอยากแข่งก็ลองดู
ไม่
ก็ลองดูด้วย
มีแบบว่าคนอื่นใช่ไหมแบบว่ามา
ไม่ม
ห่วงีอะไรอย่างนี้
ไม่มี
ไม่มีศัตรูหวานใจไหมผมไม่มีศัตรูหวานใจใช่ไหมเอาถามอย่างนี้ดีกว่า
แบบ โอ้ยไม่มีพี่ไม่มีคนมาจีบหรอกไม่ค่อยแบบมีคน
ตอน
แหม
เอามีแค่ผมใช่ไหม
ห่วงกันนะ
เป็น number one
เอาพี่ ถามไงมีแค่ผมใช่ไหม
ใช่
พี่ฟังผมพี่ฟังผม
ฮะ
ตอนเนี้ยไม่มีข้างหน้าไม่แน่
ข้างหน้าไม่ได้พวกมึงสี่คนเนี่ยแหละไอ้สัส หยอกเล่นหยอกเล่นไปเราไปพักก่อนดีกว่า
ไม่ไม่แย่งไม่แย่ง
พี่ว่า
เออพักก่อนเลย
เราถือร่มไหมพี่มาหาเราละ
ครับตังน้อง
อะไรพี่ได้พี่
ไป
อ่ะ ไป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 
อืม
ใครจะไปไหนอ่ะ
<clears throat> ดีมว่าทำไมพี่ดูเพนกวินเนี่ย
ผมไม่ผมหิวอ่ะผมหาอะไรกินดีกว่า
พี่พอใจยังอ่ะหรือว่าจะดูกันต่ออ่ะ
อืม
ไม่พอใจละไม่พอใจละ
ยิ้วแท้วะ
เราหิวย่างวัยรุ่น
ยังเลยอ่ะไปกันก่อนเลยนะข้างหน้ามีแม็กนั่นน่ะ
อ่ะ
อืม
โอเคผมไม่หาให้กินก่อนผมไม่ไหวแล้ว
เออ
ไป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 
เฮ้ยพี่ผมมีของ
มามามาใครมาก่อนเดี๋ยวเลี้ยง
เอาเทียนมาทำไมน้อง
ฮะ
เทียนผสมน้ำมันพรายพี่ผมรักแน่นอน
ไม่เอาน้องไสยศาสตร์ไม่เอาน้อง
ไอ้ตังมาไอ้ตังมาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไอ้ตังมานี่มานี่
มนต์ดำพี่ไม่ต้องการน้อง
มานี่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 
เฮ้ย
เฮ้ยมึงนี่
เฮ้ยใครมาเช้าไม่เลี้ยงนะเว้ย
เฮ้ยก้ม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  ก้มก้มกวนตีนเหรอ
ไปแล้ว เออ เราไปนั่งพักกันตรงนู้นดีไหม
อ่าได้ไป
แล้วที่ผ่านมาเป็นไงบ้างพี่ได้ไปฟิตเนสบ้างไหมผมไม่ได้ถามเรื่องนี้เลย
อืม พี่ก็อยู่ตลอดอะอยู่ตั้งแต่วันที่เจอเรายันสุดสัปดาห์นั่นแหละก็เลยออกมาเนี่ย
ผมพูดตรงๆเลยนะแบบว่าไม่ได้พิมพ์ในแชทไงในแชทผมอาจจะมีแบบมีหยอดมีอะไรบ้างแต่ผมพูดตรงๆว่าผมชอบพี่จริงๆว่ะ แบบชอบแบบ
อืม
ไม่ใช่พี่น้องอะผมชอบแบบ เป็นหวานใจอ่ะพี่เฮ้อผมชอบพี่แบบนั้นเลยอ่ะแล้วผมจีบผู้หญิงไม่เก่งอะผมเน้นพูดตรงๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าไงอ่ะ
เฮ้ยแต่มันไวมากเลยนะ
ใช่แบบว่าเราก็ค่อยๆแบบคุยกันไปก่อนก็ได้ผมแค่บอกพี่ให้แบบความรู้สึกที่ผมอยากจะบอกไง
อืม
ใช่ผมแค่รู้สึกอะไรผมก็แค่พูดไปเลยผมเป็นคนอย่างนี้ไง
คือพี่มี
พี่คิดไงกับผมอ่ะผมถามแค่นี้ดีกว่า
พี่ว่าพี่ มันก็ได้พี่ก็แบบ ตอบสนองเราอยู่นิดนึงอะ
ตอบสนอง
ใช่แบบก็รู้สึก
เหลือแค่ใช้เวลาอีกนิดนึงอย่างนี้
ใช่แบบมันยังไวไปอ่ะแต่มันพี่ว่า
อืมผมเข้าใจ 3-4 วันเอง
ใช่มันแต่แบบอืม คือมันต้องมีอะไรที่แบบดิมน่าจะต้องรู้นะ ก่อนที่เราจะแบบไอ้นี่กันอะไรเงี้ย
อะไรอะพี่ ทำไมอะผม
คือแบบ ไม่คือ เอางี้เอางี้เอางี้งั้นแบบถ้าแบบว่าพี่พูดไปแล้วแบบจะรับได้ปะ
รับได้สิผมรับได้อยู่แล้ว
แน่นะ
ครับ
พี่เป็นสาวสอง
สาวสอง ที่แบบว่า สาวสอง
แบบว่า ใช่แบบว่า ผู้ชายข้ามเพศอ่ะ
อ่า อ๋อผมรับได้อยู่แล้วผม เปิดเปิดกว้าง ทุกคนมีความสวยงามเหมือนกันหมด
อืม
ใช่ทุกเพศ
แต่แบบ
แล้ว ผมโอเคนะผมโอเค
โอเคเหรอ
ใช่ผมก็ อยากเปิดกว้างมากกว่านี้ด้วยใช่
อืม
ผมรับได้ครับ
แต่พี่แบบ มีความจริงอีกอย่างหนึ่งอะเด
มีอีกเหรอพี่
มีอีกอ่ะรอบนี้คิดว่ารับได้ปะล่ะ
โอ้โหย เรื่องก่อนหน้านี้ถ้าผมรับได้เรื่องอื่นผมก็รับได้หมดแหละ
แน่นะ
ครับผม พี่จะเป็นอะไรผมก็รักหมดแหละ
คือแบบ
พี่จะเป็น ขี้หมาผมก็รักพี่จะเป็นนกผมก็รัก
อืม แล้วถ้าพี่เป็นผีอะ
แม่ไม่มีทางหรอกนะเรายังคุยกันอยู่เลยฟิตเนสเราก็ บินโชว์ด้วย พี่มาไงเนี่ย ผมที่พี่มาได้นี่คือผมเรียกพี่มาใช่ไหม
เห็นศาลพระภูมิข้างๆลู่วิ่งพี่ไหม
โอ้ยกูไม่ได้สังเกต โอ้ความรักทำให้คนตาบอดจริงๆบ้านพี่นะนั่นน่ะ
บ้านพี่เองอะ
งั้นอันเนี้ยเดี๋ยวผมวางไว้ให้พี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมมา ไอ้ตั้งไอ้น้องเอ็ก
อะไรพี่
วิ่งวิ่ง
อะไร
ผี
นี่ผมได้พี่หมวกใหม่ผมสวยป่ะผมสวยป่ะหมวกใหม่ผมสวยโคตรสวยเลย เป็นไง
พี่ไม้เป็นผีไอ้น้อง
ผู้ชาย จะปิดแล้วนะครับ
อะไรอ่ะ
ว้าย
เหี้ยโอ้ ยู
วิ่งวิ่งกูรับได้ทุกอย่างยกเว้นเรื่องนี้
กูไม่อยู่แล้วกูลาออกไอ้เหี้ย
ทางนี้น้อง
เราไม่ได้ไม่ใช่เหรอดีม
กูลาออก
รับได้ไม่ใช่เรื่องนี้
พี่
<laughs> มันคนละโลกกัน
ตักกูไม่ทักพี่กูสังเกตด้วย
กูไม่รู้กูเห็นเขาสวยอ่ะไอ้เย้ย
สวยไม่ได้
ทำคนละโลกกัน
ใจเลยนะที่เธอทำฉันสมองเบลอคิดถึงจังเลยเลยแชทไปขอเธอต่อให้ดอกไม้มันก็สวยบานสะพรั่งเอาสั้นๆมันก็ไม่เท่ากับรอยยิ้มของเธอว่าแต่วันนี้เธอลอนผมสวยจังอะเครื่องประดับเธอเหมาะกับทุก